โยมลั่นเพิ่นมาเฮ็ดถนนให้เฮานะ โยมลั่นน้ำโสมเพิ่นมาทำถนนลาดยางสีดำ มองใส่บาท โอ้ดีให้ได้บุญหลายๆนะโยมลั่นนะ ให้รวยๆให้เจริญเจริญ ร่ำรวยโชคดีลูกหลานทุกคู่ทุกคนที่มาทำถนนลาดยาง มองใส่บาท หลวงพ่อเห็นแล้วก็ดีตะกอนมันกันนะ เวลายางบิณฑบาตเนี่ย นางเยาะนางยองพวกปันจอบนกคนออกไป บ่ยองก็บ่ได้มันเจ็บตีน เหยียบขี้หินเป็นน้ำ <coughs> บาทนี้สบายเลยยางลื่นเลย <coughs> มองใส่บาท ที่จะถึงต่อไปปีพรรษาที่นาน สะดวกสบายละคู่บา ศรัทธาญาติโยม พอถนนต่อออกมาหลายพอสมควร แต่ก่อนก็มัน มีแต่แค่หิน หินภูเขาหินที่เป็นหนาม เวลายางไปเนี่ยเหมือนเศร้าโอ้ เจ็บ บ้านนี้ สะดวกสบายละ <coughs> วันนี้เป็นวันเสาร์ที่20พฤษภาคมพุทธศักราช 2560 วันพรุ่งนี้ หลวงพ่อ คงจะได้เดินทางนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน หลวงพ่อจะออกจากวัด ไปทอด ผ้าป่าสามัคคีเพื่อหาทุนให้กับโรงพยาบาลอำเภอสังคม อำเภอสังคมสร้างตึกขึ้นมาแล้วมีปัญหาเรื่องจตุปัจจัย ก็เลยรวบรวมศรัทธาญาติโยมเข้าไปช่วยทอดผ้าป่า เพื่อหาทุนให้กับโรงพยาบาลอำเภอสังคม ยังขาดจตุปัจจัยพอสมควร เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่เป็นของผู้หนึ่งผู้ใด เป็นสาธารณประโยชน์เป็นประโยชน์ของลูกของหลาน ตึกหลังนี้ก็ใหญ่พอสมควรตึก5ชั้นนะ แล้วก็มีห้องพยาบาล คงจะหลายห้องอยู่ คงจะครบนะ ตึกที่ว่า <coughs> ดีที่สุด ของโรงพยาบาลอำเภอสังคม แต่ก่อนก็เป็นตึกรุ่นเก่าๆชั้นเดียว ตึกชั้นเดียวเกือบทั้งหมด แต่บัดนี้ก็ทำเป็นตึก5ชั้นนะ แต่ว่าจตุปัจจัยที่ สร้างยังขาดอยู่ ปัจจัยที่สร้างก็ไม่ใช่เป็นของรัฐบาล ถ้าเป็นของรัฐบาลก็ไม่มีปัญหาแต่นี้เป็นของ หลวงพ่อเล็กเจ้าคณะอำเภอสังคมกับหลวงพ่อจันมีร่วมกัน สร้าง แต่พอสร้างขึ้นมาแล้วก่อนนั้น ก็ยังไม่แล้วเสร็จยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนี่นะ ทุนเกี่ยวกับทุนในการก่อสร้าง เพราะนั้นพวกเราที่อยู่ใกล้กันอยู่ในละแวกนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาก็ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือ จนกว่ามันจะแล้วเสร็จ ถ้าไม่แล้วเสร็จข่าวนี้ก็ครั้งต่อไป ศรัทธาญาติโยมผู้ใดได้ยินเสียงหลวงพ่อ ที่พูดออกไปนี่ก็ ติดต่อประสานมาทางอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ก็มีนั่นแหละมาทางผอ.ก็ได้มีเลขบัญชีอยู่แล้ว ที่จะสร้าง ตึกหลังนี้นะ แต่หลวงพ่อไม่รู้หรอก แต่หลวงพ่อก็จะไปร่วมเท่านั้นเองแต่ตึกหลังนี้เป็นตึกของ โรงพยาบาลอำเภอสังคมเท่านั้นนะ <coughs> พอเสร็จแล้วนะ หลวงพ่อจะได้ไม่ได้กลับมาวัดไปหน้าใช่ไหม ไปขึ้นเครื่อง ที่อุดร พอไปขึ้นเครื่องที่อุดรลงกรุงเทพ แล้วก็พักที่กรุงเทพ2 วัน พุ่งรุ่งขึ้นวันที่22ฉันที่จิตโภชนาปาก วันที่23ฉันอยู่ที่สวนแสงธรรม24หลวงพ่อจะได้ไปขึ้นเครื่องนะท่านศรัทธาญาติโยม ไปขึ้นเครื่องไปอินโดนีเซีย ศรัทธาญาติโยมเขานิมนต์หลวงพ่อก็ไปเห็นเมื่อปีที่แล้วนะก็ น่าจะไปคบลูกคบหลานคบ ไปพบกับศรัทธาญาติโยม ทางอินโดนีเซีย ดูแล้วเขาก็มีศรัทธา เป็นคนกลุ่มหนึ่ง ก็คงจะไม่มากเท่าไหร่แต่นั่นน่ะ ที่เห็นแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเป็นกุศล และก็พร้อมกันเขาก็สร้าง เป็นมูลนิธิถวายองค์หลวงตามหาบัว หลวงพ่อก็ได้ไปรับเมื่อปีที่แล้ว แต่ปีนี้หลวงพ่อก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าจะเอาพระไปอยู่อย่างไร ในมูลนิธินี้นะปีนี้ไปช่วยๆกันไปคิดอีกที่นึง ไปตกลงกันว่าจะเอาอย่างไร ไปก็ไม่นานประมาณอาทิตย์กว่าๆนะลูกหลานนะ ไปวันที่24ก็คงจะกลับวันที่ 3เพราะวันที่4เป็นวัน ทอดผ้าป่าสามัคคีอีก ที่จังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ โรงพยาบาลหาทุนให้กับมูลนิธิ หออภิบาลสงฆ์หลวงปู่มั่น ดูแลพระสงฆ์อาพาธ ที่โรงพยาบาล ศรีนครินทร์ จุดนี้ก็เป็นจุดที่จำเป็นสำคัญหลวงพ่อก็ได้ดูอยู่ เพราะว่าครูบาอาจารย์ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ได้ เข้าไปพักพาอาศัยไปเข้าโรงพยาบาล ที่นะตึก ชั้นที่10ของตึกสมเด็จย่านะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ทุกปีเราก็หาทุนให้กับโรงพยาบาล ปีนี้ก็ ถึงกำหนดเดือนมิถุนา เราก็ได้ร่วมกันทอดผ้าป่าหลวงพ่อก็คงจะมาให้ทันนะ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ก็คงจะมาให้ทันแต่ยังไม่ถึงวัดนะ มาจากกรุงเทพก็มาที่ศรีนครินทร์ก่อน พอจบจากศรีนครินทร์หลวงพ่อจึงจะกลับมาถึงวัดนะ อันนี้ก็บอกกล่าวให้คณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานได้รับรู้รับทราบแต่ถึงยังไงก็ตามนะ ถึงหลวงพ่อไม่อยู่วัดไม่อยู่วัดหลายวัน หลวงพ่อเองก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ ห่วงพระลูกพระหลาน ห่วงศรัทธาญาติโยมแต่ถึงยังไงก็ขอให้พวกเราประกอบคุณงามความดีสังสมบุญกุศล หลวงพ่อก็มีแต่แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวทุกวัน บางทีวันละ ครั้งสองครั้งอีกต่างหากตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นวันพระอีก บอกกล่าวให้กับพวกเราแต่คิดว่าพวกเราก็คงจะรู้ อันไหนควรไม่ควรถูกต้องไม่ถูกต้องเป็นธรรมไม่เป็นธรรมเป็นวินัยหรือไม่เป็นวินัย เป็นกฎระเบียบของวัดเป็นกฎระเบียบของพระพุทธเจ้านะ สิ่งเหล่านี้พวกเราเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้นะ ไม่ว่าญาติว่าโยมนะช่วยๆกันดูแลถึงหลวงพ่อไม่อยู่กันให้เหมือนเก่านั่นแหละ เพราะเหตุไรเพราะว่า การทำความดีความชั่วถึงหลวงพ่ออยู่ก็จับไฟร้อน ถึงไม่อยู่จับไฟก็ร้อนอีกอย่างเก่า เพราะนั้น การทำดีทำชั่วนะ ถ้าหลวงพ่อไม่อยู่ก็ทำดีก็ได้บุญ ถ้าหลวงพ่ออยู่ก็ได้บุญหลวงพ่อไม่อยู่ก็ได้บุญ มันเหมือนเก่า เพราะนั้นอย่าไปคิดว่าหลวงพ่ออยู่แล้วไม่อยู่นะ เหมือนเก่าทั้งหมดนะลูกหลานให้ประกอบ สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ ภาวนาไปนะ เนี่ยหลวงพ่อไป ครั้งหน้าก็ไปทำประโยชน์ให้กับ พระพุทธศาสนาน่ะ ไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่นไม่ได้มุ่งหวังโลกา ลาภอะไรทั้งหมด ไปที่แลปีที่แล้วนะ มีเขาถวายจตุปัจจัยหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็ได้เท่าไหร่ ถ้าคิดเป็นเงินไทย เงินไทยก็ล้านกว่าบาทนะ แต่เป็นเงินอินโดนีเซียนะ400มา400กว่าล้านนะ หลวงพ่อรวยได้เงินปัจจัย400กว่าล้านนะ <laughs> พอได้มาหลวงพ่อก็แบ่ง ให้มูลนิธินั่นแบ่งให้วัดนี้ แบ่งดูแลพระ สงฆ์ให้ท่านดูแล โรงเรียน ของท่านนะ แบ่งซ้ายแบ่งขวาแบ่งหน้าแบ่งจนหมด เขาก็ถามว่าหลวงพ่อไม่เอากลับมาเมืองไทยเหรอ หลวงพ่อไม่หรอกมันเกิดที่ไหนก็เอาไว้ที่นั่นละ ถ้าเอากลับมาเมืองไทยมันเสียศักดิ์ศรีหลวงพ่อว่านะหลวงพ่ออินมีศักดิ์ศรีนะลูกหลานนะ เพราะเหตุไรเพราะว่า พอไปประเทศเมืองเขาแล้วไปจตุปัจจัยเขาถวายเอาหอบมาเมืองไทย ก็เหมือนกับไป เอาของมาจากประเทศเขาเขาก็คงจะไม่พอใจ เราได้ที่ไหนทิ้งไว้ที่นั่น วัดเราคนนี้นะอย่างที่พวกเราเห็นหลวงพ่อบิณฑบาตทุกเช้าก็มีอยู่มีกินมีฉันอยู่ ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนนะ แต่มีความจำเป็นเอา ถ้าเขามีศรัทธานะ มีศรัทธาเอาส่งเข้ามาถวายจากอินโดนีเซีย หลวงพ่อรับไม่อั้นในเมื่อข่าวเช่นนั้นนะ แต่ไปถึงเขาแล้วเอาแจกให้ วัด มูลนิธิที่จะเกิดประโยชน์ต่อประเทศเขาประเทศเขาก็ พลเมืองมากเกือบ300นะ ก็เป็นพลเมืองที่ยากจน เพราะคนมันมากนะ แต่ของเราเนี่ยก็ถึงยังไงก็ยังมีอยู่มีกินอยู่ ยังพอเป็นพอไปนะ นี่แหละอันนี้หลวงพ่อสรุปแล้วก็คือหลวงพ่อไม่ได้ไป <coughs> เพื่อแสวงหาลาภยศนะ ยศก็ไม่รู้จะได้ยังไงก็เป็นพระอย่างเก่านะ ติเลกลาภก็อย่างที่ว่านั่นนะได้มาเท่าไหร่คืออ้าว แต่ว่า ได้ญาติธรรม ได้ทำความเข้าใจกับ พระพุทธศาสนาได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนอะ เพราะเมืองอินโดนีเซียเนี่ยสมัยก่อนกันเนี่ยนะ มี อะไรเจดีย์โบโลพุทโธนะเกิดขึ้นมาเกิดนี่นะ เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก เขาแกะหินยังได้ยังไงเขาแกะหินเป็นทั้งภูเขาเป็นวัดนะ หลวงพ่อก็ไปเห็นนะ ไปเห็น เขาทำได้วะนะ นี่แหละแสดงว่าพระพุทธศาสนาคงจะเจริญรุ่งเรือง ที่ประเทศอินโดนีเซีย มาก่อน เหนือก่อนประเทศไทย เพราะเขาแกะทั้งภูเขาเป็นวัดได้แสดงว่าเขามีศิลปะ เขาเก่งมาก เนี่ย อันนี้แหละ หลวงพ่อคิดว่าดวงวิญญาณของเขา ที่เป็นปู่ย่าตาทวดของเขาที่ยังไม่พ้นทุกข์ก็คงจะไม่พ้นทุกข์ทุกคนที่สร้างพระเจดีย์พิพิธภัณฑ์ สร้างวัดวาศาสนาที่อินโดนีเซียของเขา เขาก็คงจะเวียนว่ายตายเกิด อยู่ประเทศอินโดนีเซียนั่นนะเหมือนกับเมืองรักเมืองกับพวกเรานะ รักเมืองไทยนะ พอตายไปแล้วก็โอ้ขอให้เกิดมาเกิดเมืองไทยด้วยเถิด เพราะมันห่วง ถิ่นของตนเองด้วยบุญด้วยกุศลให้ได้บำเพ็ญคุณงามความดี ให้ได้สั่งสมบุญกุศล ในการ เกิดมาอีกในชาติภพหน้าชาติหน้าถ้าไม่พ้นทุกข์นะ ถ้าหากว่าพ้นทุกข์ในวัฏสงสารแล้วก็ขอให้ถึงแดนพระนิพพานจะได้มาเวียนว่ายตายเกิดอีกเป็นอนันตกาล อันนี้ก็คือแนวความคิดของพุทธศาสนิกชน ไม่ว่ายุคนั้นสมัยนี้นะ ยุคสมัยนั้นเขาก็คงจะคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่พอเขาเกิดขึ้นมายุคนี้สมัยนี้เขานะ ลัทธิศาสนาแนวความคิดมันแปลกแตกต่างกัน แต่ถึงยังไงเขาก็ยังห่วงหา อะไรในประเทศชาติถิ่นฐานของเขาอยู่เขาก็คงจะมาเกิด <laughs> หลวงพ่อว่านะอันนี้เป็นความเห็นหลวงพ่อนะ หลวงพ่อว่านะ แต่ดูๆแล้วก็เป็นลักษณะอย่างนั้นจริงๆนะ พอหลวงพ่อไปเนี่ย พี่น้องประชาชนชาวอินโด มาใส่บาตร คนเป็นพันนะลูกหลานนะ คนมาใส่บาตรทั้งลูกทั้งหลาน อุ้มลูกอุ้มหลานมาใส่บาตร ของที่ใส่บาตรนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเหมือนคงจะใส่รถ10 ล้อนะ ที่มาใส่บาตร เสร็จแล้วก็นะ มานั่งฟังด้วยความเคารพนะ นิ่ง สนใจที่คล้ายๆว่าหิวธรรมะ คล้ายๆว่ากระหายอยากจะฟังธรรมะ อยากจะสนใจเรื่องธรรมะ เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา แล้วก็ฟังดีมากเลย หลวงพ่อเนี่ยพูดแต่หลวงพ่อเสียดายจะพูดภาษาเขาไม่ได้แต่ก็พูดเป็นภาษา ของเรานี่แหละ ก็ให้พระองค์หนึ่งเป็นองค์แปลให้เขาฟัง แต่ขนาดนั้นเถอะเขาก็ฟังดีมากเลยไปเห็นแล้ว พอนั้นปีนี้เลยไปพบดูเขาอีกว่าเป็นยังไง ยังเหมือนเก่าไหม เนี่ยแหละปีนี้หลวงพ่อก็คงจะไปประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะลูกหลานนะ ที่ ไป นี่แหละศาสนา ไปเรื่องพุทธศาสนานะ แต่เหนื่อยไหมหลวงพ่อก็คิดว่าต้องเหนื่อยแน่ๆนะ เพราะอายุหลวงพ่อถึงขนาดนี้แล้วนะ แต่ก็คิดว่าคงจะน่าจะไหวนะถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะ ถ้าป่วยไข้เลยจะว่าอย่างไงอยู่ที่ไหนก็ตายได้ทั้งนั้นแหละ ไม่อยู่ไม่ว่าอยู่อินโดไม่อยู่เมืองไทย ขนาดอยู่ในอากาศก็ยังตก เครื่องบินตายก็ยังได้ เรื่องความตาย มันของธรรมชาติมันอยู่ที่ไหนตายได้ทั้งนั้นหายใจไม่เข้าก็ใช่หายใจไม่ออกก็ใช่ เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะลูกหลานนะประกอบคุณงามความดี แต่ตายแล้วทุกคนก็ตายนั่นแหละ แต่หลักของพุทธศาสนาท่านบอกว่าตายแล้วไม่สูญนะจุดนี้แหละจะว่าตายแล้วไม่สูญนะ ให้ศึกษาจุดนี้นะถ้าเราศึกษาแล้วนะ เราจะได้วางตัวถูกวางแนวทางถูกนะ ในเมื่อวางแนวทางถูกแล้วนะ ความสบายใจของเราก็จะมีนะ ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะลูกหลานทุกคนนะ สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจจะตั้งอยู่ในความประมาท เอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโร วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี ยุโก ภาวะ ภิวาทนาสีลิสนิจ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะ โดคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสตุ สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจามโภคังวุฒิจยสวาน สาตาวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาปเดวตา นุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาปเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลัง ราคันตุสาปเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต พระของเรา วันนี้พระ41รูปนะสามเณรหนึ่ง เป็น42พระเณรในวัดของเรา